คุณถาวรคิดว่าหาดใหญ่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมบางคนกลัวว่าโหมันจะไม่สามารถจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้
โอ้โห ผมมั่นใจว่าจะดีกว่าเดิม
โอ้
ผมคนหาดใหญ่ฮะ มีบ้านอยู่ที่หาดใหญ่ สิ่งสำคัญ หนึ่ง เป็นศูนย์รวมของธุรกิจการเงิน การคลังการท่องเที่ยวการคมนาคมการผลิต นักท่องเที่ยวเข้าไปหาดใหญ่ปีละประมาณ8 ล้าน ทำเงินได้หลายหมื่นล้าน คืนศุกร์คืนเสาร์คืนอาทิตย์โรงแรมประมาณ
คือคัก
20,000 ห้องนี้เต็มหมด เพราะฉะนั้นการฟื้นฟูที่ว่านี้ต้องขึ้นอยู่กับรัฐบาลกลาง ส่งมอบอำนาจและหน้าที่และเงินนะเงินงบประมาณไปให้ท้องถิ่นเขาบริหารจัดการสิแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมภาคเอกชนและภาคประชาชนต้องเข้ามามีส่วนร่วมและผมมั่นใจเอาว่า14 วันที่ท่านนายกประกาศ เคลียร์ลิงเนี่ย จบไหม เอาจริงใจและจริงจังก่อน
เอาเรื่องความสะอาดก่อนเอาเรื่องความสะอาดก่อน
จริงใจและจริงจังก่อน2การฟื้นฟูในเรื่องของเรื่องประหยัดค่าใช้จ่าย3เรื่องของการเพิ่มรายได้4เรื่องของสร้างความมั่นใจ ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ผมมั่นใจว่าหาดใหญ่ รอปีใหม่นะ หลังจากคริสต์มาสวันที่25 ธันวาคมและปีใหม่แล้วก็สงกรานต์แค่นี้ฟื้นแล้วครับ
เอาขอเนี่ย step แรกขอปีใหม่ให้กลับมาคึกคัก
ครับ
ให้ได้ก่อนนะคือที่คุณถาวรพูดเนี่ยมันไม่มีทางเลือกอื่นต้องทำให้มันดีกว่าเดิมหรือกลับมาเป็นเหมือนเดิมให้ได้เพราะมันเป็นศูนย์กลางของทุกอย่าง
ครับ ครับ ถูกต้องนะ
ในภาคใต้
ครับ
แล้วก็ส่งผลต่อประเทศด้วยนะ
ครับ
คุณชัยชนะคิดว่าจะกลับมา เป็นเหมือนเดิมได้ไหมหรือว่ายังไงก็ต้องทำอย่าไปตั้งโจทย์ว่า
ผมว่า
ไม่สามารถทำได้
ถ้าเราบอกว่าหาดใหญ่กลับเหมือนเดิมไม่ได้เนี่ยผมว่าเราก็ไม่ควรที่จะทำงานต่อไป <laughs> อันนี้ชัดเจนนะหาดใหญ่ต้องกลับมาดีกว่าเดิม
ทุกคนที่มีส่วนรับผิดชอบ
คือทุกวิกฤตที่มีเนี่ยมันมีโอกาสเสมอ วันนี้คนทั้งโลกรู้จักหาดใหญ่ จากรู้จักอยู่แล้วนะรู้จักเพิ่มขึ้นอีกเพราะมีน้ำท่วมหาดใหญ่ออกข่าวทุกวันถูกไหมฮะน้ำท่วมภาคใต้ทุกจังหวัดนะฮะเกือบทุกจังหวัด9จังหวัดนะแต่ทุกคนเนี่ยในเอาเป็นว่าคนในประเทศไทยโฟกัสที่หาดใหญ่ทั้งหมดเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งที่รัฐบาลควรเร่งทำเนี่ยควรให้ของขวัญปีใหม่กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสงขลาคือคืนหาดใหญ่ให้ปกติสุขก็คือว่าหนึ่งบ้านเมืองกลับมาระบบสาธารณูปโภคเนี่ยขยะอะไรกลับมาทั้งหมดคราวนี้พอปีใหม่เนี่ยผมถามว่าถ้าคุณจะจัดงานเนี่ยกระทรวงการท่องเที่ยวถูกไหมครับหรือรัฐบาลคุณจะจัดเขาดาวอะไรคุณไม่จัดสงปีหาดใหญ่สิครับถูกไหมครับโอเคอาจจะมีคราบน้ำตาอยู่อาจจะมีคราบความโศกเศร้าอยู่แต่เมื่อวันนั้นนักท่องเที่ยวมีความเชื่อมั่นหลั่งไหลเข้าไปเที่ยวสมมุตินะครับ
โฟกัสที่หาดใหญ่
จัดงานปีใหม่ ที่หาดใหญ่ เมื่อเคลียร์พื้นที่เรียบร้อย14 วันตามที่รัฐบาลประกาศ แล้วมีคนไปเที่ยววันนั้น1 ล้านคนนะ ผมถามว่าจากพี่น้องประชาชนเขากำลังมีเกิดวิกฤตอยู่เนี่ย
โศกเศร้า
โศกเศร้าอยู่เขากลับมาขายของได้ปกติเขามีรายได้ เขาอยู่ได้เขามีรอยยิ้มไหมครับ แต่ถ้าเราไม่ได้คิด เรื่องเร็วๆอย่างนี้เขาเลยเนี่ยฟื้นฟูคุณก็ทำไปแต่ part ในการทำมากินของเอกชนคุณก็ทำควบคู่กันไป
ฉะนั้นวันนี้ประกาศเส้นตาย14 วันต้องสะอาดไม่ได้แล้วต้องถึงขั้นให้คอมมิตว่า หาดใหญ่จะกลับมาเหมือนเดิมได้เมื่อไหร่ หรือดีกว่าเดิมได้เมื่อไหร่อย่างน้อยเนี่ยปีใหม่เนี่ย
ผมว่าคนที่เป็นนักการเมืองเนี่ย คนที่บอกว่าอาสารับใช้พี่น้องประชาชนต้องกล้าประกาศนะครับผมเป็นคนหนึ่งที่เป็นสส
เดิมพันไปเลย
ของภาคใต้เนี่ยถ้าผมเป็นรัฐบาลนี้ผมกล้าประกาศว่าปีใหม่นี้ต้องคืนความสุขให้กับพี่น้องชาวหาดใหญ่และคนสงขลา และต้องยืนยันว่าจัดกิจกรรมอะไรเลย
ถ้าทำไม่ได้ก็รับผิดชอบไป
ก็ผมว่ามันต้องทำได้เครื่องมือมันเยอะงบประมาณก็มีอะครับ อย่างผมท่านถาวรเนี่ยเรามีปากมีเสียงแต่ไม่มีงบประมาณ <laughs> ถูกไหมครับถ้าผมมีงบประมาณมีอำนาจอย่างเงี้ยผมต้องทำเลย